คำถาม คุณหญิงท้องนา ด้วยค่ะ แม่ของลูกเกิดวันพระขึ้น15 ค่ำ เป็นบุตรสาวของหม่อมเจ้า จึงมีคำนำหน้าชื่อว่าหม่อมราชวงศ์หญิงมาตั้งแต่เกิด คุณแม่มีชีวิตที่สะดวกสบายอยู่ในวัง เป็นคุณหญิงตัวจริงมาตั้งแต่เล็กๆเวลาจะไปโรงเรียนก็จะต้องมีทหารรับใช้ เป็นผู้ติดตามไปโรงเรียนด้วยอย่างน้อย4 คน นี่ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยข้าทาสบริวาร เหมือนทหารรักษาเท้าช้างนั่นแหละ แม้คุณแม่จะมีชีวิตที่สะดวกสบาย แต่คุณแม่ก็เป็นผู้หญิงที่ชอบชีวิตเรียบง่ายสมถะ ตรงข้ามเลย ไม่ชอบออกงานสังคม ไม่ชอบเต้นรำ แต่ชอบศึกษาวรรณคดีประวัติศาสตร์ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือธรรมะ มีใจฝักใฝ่ในทางบุญกุศลตั้งแต่เด็กๆแต่เนื่องจากคุณแม่ต้องอยู่เฉยๆเพราะมีคนทำให้ทุกอย่าง จึงทำคุณแม่รู้สึกเบื่อเบื่อ เบื่อสุดขีดเลย สุดฤทธิ์สุดเดชเลยเนี่ย จึงขอท่านพ่อมาทำงานที่กรมป่าไม้ จนกระทั่งถึงเวลาที่ท่านพ่อท่านแม่ เห็นสมควรจะให้ออกเรือน ท่านก็ได้หาคนที่มีฐานะชาติตระกูลเหมาะสมกันเพื่อให้แต่งงาน ก็เลยคัดหาตระกูลมาเยอะแยะไปหมดเลยที่เหมาะสม ทั้งหล่อทั้งรวย ฉลาด แต่คุณแม่ของลูกไม่ชอบใครเลย พอดูแล้วไม่ใช่เนื้อคู่หรอก เนื้อคู่ต้องเป็นเจ้าเงาะ ต้องซ่อนเร้นรูปทองไว้ภายใน จึงปฏิเสธ ต่อมาคุณแม่จึงได้มาเจอคุณพ่อของลูก ซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็เป็นเจ้าเงาะจริงๆนั่นแหละ เกิดชอบพอกัน แต่ทางท่านพ่อท่านแม่ไม่ชอบแล้วก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะ คุณพ่อของลูกฐานะต่ำสักกว่า โอ้ยังไงเจ้าเงาะเนี่ย รจนาเลือก ถึงแม้พอจะมีกิน แต่ก็เป็นไอ้หนุ่มบ้านนอก เพราะคุณพ่อของลูกเนี่ย มีรกรากอยู่ที่จังหวัดอุบล ดังนั้นญาติทางฝ่ายคุณแม่จึงดูถูกคุณพ่อว่าไอ้หนุ่มบ้านนอก มากในสุดการแต่งงานของท่านทั้งสองก็เกิดขึ้น เห็นไหมจ๊ะ มีรจนาเท่านั้นที่มองออกว่า สังทอง คนอื่นเห็นเป็นเจ้าเงาะ แต่รจนาคนเดียวในโลก มองเห็นสังทอง ก็เลยแต่งงานกันท่ามกลางความไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งของญาติทั้งฝ่ายคุณแม่ หลังจากแต่งงานแล้ว เวลาผ่านไปคุณแม่ก็ตั้งครรภ์ได้8 เดือน คุณแม่ก็ย้ายไปอยู่จังหวัดอุบลบ้านเกิดของคุณพ่อของลูก และคุณแม่ก็ไม่ติดต่อกับท่านพ่อท่านแม่และญาติพี่น้องทุกคนอีกเลย เพื่อเป็นการตัดปัญหาความไม่เข้าใจกัน เมื่อมาอยู่บ้านนอก คุณพ่อของลูกก็ทำหน้าที่เป็น พ่อศรีเรือน คือ ไม่ยอมให้คุณแม่ลำบากตรากตรำเลย คุณพ่อรับอาสาทำงานบ้านเองทุกอย่าง ซักผ้าให้คุณแม่ เลี้ยงลูกเองเป็นส่วนใหญ่ ปลูกฝังลูกๆทุกคนเสมอว่าคุณแม่คือ คุณหญิงท้องนา ให้ปฏิบัติแม่เป็นอย่างดี อย่าให้แม่ทำงานหนัก เพราะคุณพ่อคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ท่านน่ะ ไปเอาคุณแม่มาจากในรั้วในวัง เหมือนคว้าดวงแก้วมาจากปากมังกร จะมาทำให้ตกระกำลำบากเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรี มันทำไม่ได้ หนุ่มสังทองบ้านนอกอย่างพี่ทำไม่ได้ จึงทำทุกอย่างเลย เพื่อให้คุณแม่เนี่ยอยู่อย่างมีความสุข บุญใดคุณแม่จึงเกิดมาในตระกูลสูงนี่พอสันนิษฐานได้ มีชีวิตวัยต้นที่ประณีตสุขสบาย แต่ต้องพลัดจากวังมาอยู่บ้านนอกที่กันดารคะ และบุญใดที่แม้มาอยู่ที่กันดารแต่ทุกคนกลับดูแลท่านเป็นอย่างดี มาฟังกันเลย คุณแม่ของลูกเกิดในตระกูลสูง มีชีวิตวัยต้นประณีตสุขสบาย แต่พลัดมาอยู่บ้านนอกที่กันดารเพราะ ในอดีต ท่านได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา ได้เป็นกำลังสร้างโบสถ์ถวายเป็นพุทธบูชา มีความอ่อนน้อมในพระรัตนตรัย ด้วยบุญนี้ จึงทำให้เกิดในตระกูลสูง อ่อนน้อมถ่อมตนนี้ด้วย แต่ช่วงท้ายได้เกิดการกระทบกระทั่งกับทีมงานที่สร้างโบสถ์ จึงทำให้เบื่อเบื่อเลยถอยออกไป เพราะไม่อยากทะเลาะกับใคร จึงทำให้บุญเลยหย่อนในช่วงหลัง บุญที่จะสร้างโบสถ์ตามทันไหมเนี่ย แต่ก็ยังเลื่อมใสในบุญอยู่ เพียงแต่ว่าปิติหย่อนลงไป วิบากกรรมนี้แหละจ้ะตามมาส่งผล เกิดในตระกูลสูงแล้วก็พลัดไปอยู่บ้านนอกที่กันดาร แต่แม้มาอยู่ที่กันดารทุกคนก็ดูแลท่านอย่างดีเพราะ กำลังทานบารมียังมีหล่อเลี้ยงอยู่จ้ะ คือมีเริ่มใสในบุญแต่ว่าปิติมันหย่อนไป พอทะเลาะกันในทีมเพราะนั้นเวลาทำงานกันเป็นทีมเนี่ย ที่ทำเป็นทีมก็ อย่าทะเลาะกัน ช่วยกันประคับประคองถนอมน้ำใจ ให้ใจใสๆบุญจะได้เต็มที่